สวัสดีครับ พบกับ เค อาร์ ราชบุรีของช่อง YouTube YouTube ของเราก็จะเป็นรวมช่องนะครับ ช่อง KR Smart Car วันนี้พบกับผมสมบัติอยู่ที่สาขาราชบุรี พามาชม รถยนต์กระบะ แคปแบรนด์ยอดนิยมนะครับโตโยต้าซึ่งเป็นรีโวตัวนี้จะเป็นเอ่อ Gen หนึ่งนะครับ Gen หนึ่งแต่ปีค่อนข้างสูง รีโวจะออกมาในปี สองพันสิบห้า ตัวนี้ของเราผลิตและประกอบ สองศูนย์หนึ่งแปด เลยนะ เดี๋ยวน้องพาดูเลยนะครับ สองศูนย์หนึ่งแปด แต่ว่า สองศูนย์หนึ่งแปด เป็น สองศูนย์หนึ่งแปด มีนาคม สองศูนย์หนึ่งแปด มีนาคมเรามาแจ้งกันว่าแตกต่างจาก สองศูนย์หนึ่งแปด ช่วงตุลาคมอย่างไร มีนาคมยังเป็น ห้า เกียร์ก็คือได้ในเจนเดียวกับ สองพันสิบห้า เลย สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สี่ ปี เป็นโฉมเดียวกัน แตกต่างจุดเดียวครับคุณลูกค้า เดี๋ยวพาชม อ่าไฟท้ายจะเป็นไฟถอยคู่ในปี สองพันสิบห้า สองพันสิบหก จะเป็นไฟถอยดวงเดียว อันนี้เป็นไฟถอยคู่ สองพันสิบแปด จะมี minor change ก็คือจะเป็นเกียร์ หก สปีดนั่นเองอย่างอื่นยังคงเป็นดีไซน์เหมือนเดิม ตัวนี้ได้สีขาวเป็น สองจุดสี่ เครื่องยนต์ดีเซล ในโฉมรีโวนี่จะเป็นดีเซลทั้งหมด เครื่องเบนซินจะไม่มีผลิตแล้วนะครับ ไม่มีหยุดผลิตไปแล้ว ตัวนี้มาด้วยราคาพิเศษเลย สองพันสิบแปด สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท เราแถมอะไรให้บ้าง ล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้ว ยางไซส์ค่อนข้างใหญ่นะ แต่ได้มาตรฐาน สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด เป็น ที อี สามเจ็ด ตรงรุ่น ห้า รู สีทองหยอดแดง อันนี้เป็น เจ หนึ่ง หน้ากระจังก็จะเป็นดีไซน์แบบนี้เลย สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ออกรถ สาม บาท แถมประกันภัยชั้นหนึ่ง หนึ่ง ปี วันนี้เราจะมาแจ้งโปรพิเศษให้ สอง โปร สอง โปรโมชั่นซ้อนกันเลยในคันเดียว คันนี้ผ่อนอยู่ที่ แปดสิบสี่ เดือน แปดพันสี่ร้อย บาท จัดโปรโมชั่นให้พิเศษสำหรับ Revo สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปด สีขาวแถมล้อแม็กให้ด้วย แถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ หนึ่ง ปี คุณลูกค้าจะได้ สอง โปรโมชั่นที่ซ้อนกัน ศูนย์เปอร์เซ็ นต์ สิบสอง เดือน นะครับ สิบสอง เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือน หนึ่ง ปีแรกนะครับทำสัญญา เจ็ด ปีนะครับหนึ่งปีแรกไม่คิดดอก และโปรพิเศษของ KR Smart Car ทั้ง สอง สาขานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนครปฐมหรือราชบุรี มีจัดให้ช่วยผ่อนเดือนละ สามพัน บาทต่อ หนึ่ง คัน นานสุด สิบ เดือน หรือว่า สิบ เดือนแรก จาก แปดพันสี่ร้อย บาท คุณลูกค้าจะได้รับส่วนลด สอง ต่อ ต่อที่ หนึ่ง เค อาร์ ลดให้ นะครับ สิบ เดือนแรกเดือนละ สามพัน แปดพันสี่ร้อย เหลือ ห้าพันสี่ร้อย ห้าพันสี่ร้อย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบสอง เดือนแรกหรือว่า หนึ่ง ปี รับส่วนลดอีก สองพัน กว่าบาท คุณลูกค้าจะจ่ายเองใน สิบ เดือนแรก อยู่ที่ ประมาณ สองพันแปดร้อย บาท เท่านั้นเอง นะครับ สิบ เดือนแรกจ่ายเพียง สองพันแปดร้อย บาท รับรถ สาม บาท จ่าย สองพันแปดร้อย สิบ เดือน หลังจากนั้นชำระ แปดพันสี่ร้อย บาท ฝากไว้ด้วยกับ Revo สองจุดสี่ ปี สองพันสิบแปด นะครับ สวัสดีครับ
Audio Jungle.